น้ำมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกาย 37 ดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอแต่ทำแล้วไม่ฉันแล้วมันก็วนกระวายไม่ได้เจอหน้าเธอ
สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ไปเที่ยวทะเลกับครูวาแล้วสนุกไหมเอ่ย หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้แล้วว่าปลาเนี่ยปลาดุกในประเทศไทยที่นิยมเลี้ยงกันเนี่ยมี4แบบใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยคุณครูยะหยาเนี่ยก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้ว่าปลาแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีอวัยวะ แล้วก็มีการเคลื่อนที่มีการหายใจยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ปลาเนี่ยนะคะนักเรียนจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มสัตว์นะคะ ปลาเนี่ยถูกจัดเป็นกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ กระดูกสันหลังของปลาเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เราเรียกว่าก้างนะคะ ก้างก็คือกระดูกสันหลังของปลา ทีนี้รูปร่างของปลาเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ มีรูปร่างที่ค่อนข้างจะเรียวยาวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ รูปร่างเรียวยาวนี้แหละค่ะ จะทำให้ปลาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายนะคะ ทีนี้ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะทำไมปลาถึงเป็นสัตว์เลือดเย็น ก็เพราะว่าปลาเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ในน้ำที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันโดยที่ไม่ตายนะคะ สามารถดำรงชีวิตได้ในน้ำ ที่เป็นทั้งน้ำอุ่น แล้วก็น้ำที่ค่อนข้างเย็นนะคะ เขาจะสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของร่างกายได้อย่างพอเหมาะค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาดูการเคลื่อนที่ของปลาค่ะ เรานะคะเป็นมนุษย์นะคะเคลื่อนที่โดยใช้ขาใช่ไหมคะ แต่ปลาเนี่ยเขาไม่มีขาและเขาจะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไร นักเรียนจะสังเกตได้ว่าปลานะคะเขาจะมีอวัยวะส่วนหนึ่งที่เรียกว่าครีบนะคะ ครีบของปลาเนี่ยจะมีไว้เพื่อให้ปลาเนี่ยบังคับทิศทางในการเคลื่อนที่นะคะ ช่วยในการทรงตัวแล้วก็การว่ายน้ำนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าครีบที่ปรากฏบนตัวปลาเนี่ยมีทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกเราจะเรียกว่าครีบหลังนะคะ ส่วนนี้คือครีบหลัง ต่อมาครีบหางค่ะก็คือส่วนที่อยู่ด้านหลัง ส่วนที่อยู่ที่หางปลานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะครีบก้นนะคะ เป็นครีบที่อยู่บริเวณก้นของปลา และ ครีบต่อมานะคะ เป็นครีบท้องนะคะ และครีบสุดท้ายเป็นครีบอกนะคะ เป็นครีบทั้ง 5 ส่วนที่ช่วยให้ปลาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ มาดูการหายใจของปลานะคะ เราเนี่ยเป็นมนุษย์มีอวัยวะที่ช่วยในการหายใจก็คือจมูกใช่ไหมคะ อากาศเนี่ยเข้าทางจมูกโพรงจมูกแล้วก็เข้าไปทางหลอดลม แล้วก็เข้าไปสู่ปอดของเราใช่ไหมคะ ปอดเป็นอวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับแก๊สออกซิเจน ช่วยให้เราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ปลาก็เหมือนกันค่ะ แต่อวัยวะที่ช่วยให้ปลาหายใจได้นักเรียนรู้ไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไร ส่วนนั้นก็คือเหงือกของปลาค่ะ เหงือกของปลานะคะ ก็เปรียบได้กับปอดของคนนั่นเองค่ะ ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน กับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้ปลาเนี่ยสามารถหายใจแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำได้ค่ะ เรามารู้จักอวัยวะส่วนอื่นของปลากันบ้างนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าครีบของปลาเนี่ยใช้ในการบังคับทิศทางใช้ในการว่ายน้ำเหงือกของปลาใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สหรือว่าการหายใจ ทีนี้มาดูอวัยวะต่อไปกันนะคะ นักเรียนนักเรียนดูค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือตา ตาของปลาไว้ทำอะไรคะ ตาของปลานะคะก็ไว้ในการมองสิ่งต่างๆ ในการสังเกตสิ่งต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะส่วนที่2นะคะ จมูกของปลา จมูกของปลาเนี่ยใช้ในการรับกลิ่น แต่ไม่ได้ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ และต่อมาค่ะปากนะคะ ปากของปลาก็มีหน้าที่ในการที่จะ กินสิ่งต่างๆเข้าไปนะคะ เพื่อให้ปลาเนี่ยอยู่รอดได้นะคะ ต่อมาค่ะ ลักษณะพิเศษนะคะของปลาดุกที่เราเลี้ยงนะคะ จะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากปลาชนิดอื่นๆ นั่นก็คือหนวดนะคะ หนวดของปลาดุกเอาไว้ทำอะไร ใช้ในการรับความรู้สึก รับรสต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่า วัตถุข้างหน้าเนี่ยคืออาหารสามารถกินได้ หรือสิ่งข้างหน้าเนี่ยเป็นอันตราย ปลาดุกเนี่ยก็จะใช้หนวดในการสัมผัสสิ่งนั้น เพื่อหลบศัตรูค่ะ สำหรับ EP นี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ EP หน้าจะเจอกับคุณครูคนไหน นักเรียนคอยติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกายและ37ดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอแต่ทำไมฉันละมันกระวนกระวาย